โอ้โห เจ้าเหมียว เจ้าเหมียว ฝนตก อากาศดี นอนกอดกันอุ่นจังเลย โอ้โห หลวงปู่มาเยี่ยมนะ นอนกัน เออ นอนกันดีจังเลยนะ โอ้ กอดกันดีจังเลย โอ้ อบอุ่นดีนะ อบอุ่น อบอุ่นจังเลย นอนในมุ้งอบอุ่นจังเลย โอ้โห น่ารักจังเลย น่ารักจังเลย เออ หลวงปู่มาเยี่ยม หลวงปู่มาดูหน่อย หลวงปู่มาดูความน่ารักของพวกเราเนาะ รวมพลังสามัคคีเด็กน้อย เหมียวน้อยทั้งแก๊งเลยเนี่ย ควบคุมโดยใครเอ่ย ควบคุมโดยแม่นราอีกแล้ว แม่นรานี่เก่งนะเนี่ย โอ้ พาลูกๆ มานอนในนี้ พาลูกหลานมานอนในนี้ ดูสิ ยุงเข้าไม่ได้ด้วย ยุงกัดไหม อยู่ในมุ้งอย่างดี ยุงไม่กัดเนาะ แม่นารายณ์พาหลานมานอนในมุ้งนี่ โอ้ เก่งจังเลย เก่งจังเลย มีมุ้งนอนอย่างดี หลวงปู่ก็มาเยี่ยม ยุงไม่กัด โอ้โห น่ารักจังเลย โอ้ ยุงดี ยุงดี กันยุงได้ กันยุงได้ นอนกันเต็มมุ้งเลยเนาะ แม่นารายณ์นี่เก่ง แม่นารายณ์เก่ง พาลูกๆ หลานๆ มานอนด้วยกันนี่ อบอุ่น อบอุ่นเนาะ อันนี้อากาศหนาว อากาศหนาว แต่แม่นารายณ์เขาพาลูกหลานเข้ามานอนในมุ้งเต็มเลย อุ่นสบาย อุ่นสบาย ยุงไม่กัด <laughs> ครับ เหมียว เหมียวเขาก็ชอบเนี่ย มุ้งแล้ว มุ้งเต็นท์นอน มุ้งนอนสำหรับน้องเหมียว ส่งมาจากปทุมธานีโดยคุณโยม ดร.พิมพิสุทธิ์ ชัยการ และของคุณโยมมด ส่งมาให้น้องๆ แมวได้นอนกัน อบอุ่น อบอุ่น อบอุ่นจริงๆ กันยุงได้ กันหนาวได้ มุ้งนอนพร้อมผ้าปู นอนกันเต็มเลย นอนกันกอง นอนกันกองครับ อบอุ่นเลยเนาะ ครับ ครับ ก็หลวงปู่ก็ถ่ายภาพน่ารักน่ารักของน้องๆ เหมียว ในยามค่ำคืน บรรยากาศที่ฝนตก อบอุ่น จากแต่เดิมนู่นนอนคนละทิศละทาง เบียดเสียดยัดเยียดกันในกล่องกระดาษ เดี๋ยวนี้มีที่นอนสบายขึ้น ยุงไม่กัดครับ ครับน้องๆเหมียวได้อบความอบอุ่น ได้ความสุขก็ขอความสุขนี้ จงสะท้อนย้อนกลับไปหากับยัง FC ทุกคนทุกท่านที่ให้ความรักความเมตตาน้องๆเหมียว ด้วยดีตลอดมาและตลอดไปขอ ให้ท่านมีความสุขความเจริญสมปรารถนาทุกประการเทอญ